และผู้เชิญมงกุฎอันงดงามของเราครับขอเสียงปรบมือต้อนรับสแน็คอัจฉรีศรีสุขรองอันดับ 3 Miss Grand Thailand 2023 และ Miss Grand เลย 2023 ครับ พร้อมทั้งกันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับกชเบลสรันรัตน์เผือกพิพัฒน์ครับ Miss Grand Thailand 2025 และ First Runner of Miss Grand International 2025 And now, ladies and gentlemen, and please welcome the reigning queen of Miss Grand International 2025 from the Philippines, Emma Mary Tiglao. And once again, ladies and gentlemen, give up for three queens of the Grand. สวัสดีครับ Hello and good evening. Mabuhay. สวัสดีครับ
Mabuhay! สวัสดีค่ะ
Alright, okay, let's just โอเค และช่วงนี้ครับเราจะมาเริ่มต้นสัมภาษณ์กันมาพูดคุย เริ่มต้นที่สแน็คก่อนเลย ในฐานะเป็นรุ่นพี่เป็น
ได้ค่ะ
Miss Grand เลย 2023 มีอะไรอยากจะฝากถึงรุ่นน้องของเราไหมครับ
อ่า
ฝากถึงรุ่นน้องในวันนี้นะคะ จริงๆ คือหนูเชื่อว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นในวันนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่ผู้เข้าประกวดในวันนี้ ใครที่ไม่ได้ไปต่อ หรือใครที่ได้ไปต่อในวันนี้ ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆ อยากจะให้ทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่ได้ไปต่อก็อยากจะแสดงความยินดีไว้เผื่อด้วยก่อนแล้วกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็หลังจากนี้อยากจะให้น้องคือมุ่งมั่นในสิ่งที่ตัวเองได้มา เพราะว่าจริงๆ เส้นทางหลังจากนี้อาจจะเจออะไรอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นความท้อใจความเหนื่อยหรืออะไรต่างๆ มากมายที่มันจะเข้ามาในระหว่างทางที่เราเดินไปนะคะ ก็อยากจะให้เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ เชื่อมั่นในความฝันของตัวเอง แล้วก็เดินต่อไปด้วยความระมัดระวังและมีสติค่ะ
ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากน้องสแน็คด้วยนะครับ ไปทางด้านนู้นกันบ้างครับ สวัสดีครับคุณกชเบล
สวัสดีค่ะพี่แชมป์
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้งานเยอะมาก
ค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะ ก็ ขอบคุณสำหรับโอกาสนะคะ เป็นเพราะว่าความตั้งใจแล้วก็ความพยายามเบลว่านะคะ ก็ต้องขอบคุณโอกาสดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตกชเบลด้วยนะคะ แล้วเราก็คว้าทุกโอกาสก็เลยทำให้เราเนี่ยได้มีงานทำที่ดีแล้วก็ โอ้ก็ลุยทุกงานทุกวัน
ครับผม และเบลครับในฐานะ Miss Grand Thailand เรามีอะไรจะฝากถึงน้องๆของเราไหมครับ
<laughs> ค่ะ
นอกจากที่จะได้ 2 ตัวแทนในวันนี้แล้ว รวมถึงน้องๆของเราว่าที่ MGT ของแต่ละจังหวัดครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเบลอยากให้น้องๆทุกๆคนเลยนะคะมั่นใจในตัวเอง ความสวยของเราเนี่ยมันจะออกมาจากสายตาแล้วก็บุคลิกท่าทางที่เกิดจากความมั่นใจค่ะอยากให้เราเชื่อว่าเราจะเป็น best version ที่ดีกว่าเดิมในทุกๆวันอย่าเพิ่งตั้งขีดจำกัดหรือว่ากำแพงให้กับตัวเองว่าฉันสามารถทำได้เท่านี้เก่งได้เท่านี้ไปได้เท่านี้อยากให้ลุยในทุกๆวันให้มันเต็มที่ที่สุดแล้วก็ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ ทำแล้วเรามีความสุขทำแล้วรู้สึกว่าฉันนี่แหละ คือคนคนนั้นฉันนี่แหละเหมาะสมและที่จะยืนอยู่ตรงนี้ฉันนี่แหละจะต้องมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมถ้าวันนี้เราเลือกที่จะมายืนอยู่ที่เวที Miss Grand แสดงว่าเราต้องมองเห็นว่าที่นี่มีอะไรที่ดีกว่าเดิมแล้วอยากจะสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้เพราะฉะนั้นอยากให้น้องๆทุกๆคนเลยนะคะที่เป็นตัวแทนจังหวัดหรือว่ากำลังโรดทัวร์อยู่ตอนนี้ ให้มีความสุขกับทุกๆวันทุกๆเวลาที่เข้ามาเก็บเกี่ยวตลอดช่วงเวลาเก็บตัวแล้วก็ ช่วงเวลาทุกการประกวดเลยไม่ใช่แค่มงกุฎแต่ว่ามีความสุขกับเพื่อนๆมีความสุขกับการเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตกับทั้งสปอนเซอร์อีกมากมายเพราะว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของโอกาสในหลายๆอย่างในชีวิตเราที่กำลังจะเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนแล้วก็เจอกันปี 2026 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยนะครับโค้ชเบลครับ เดี๋ยวก่อนไปถึงเอมม่าตอนนี้มาอัปเดตผลงานนิดนึงได้ไหมครับ เรียกได้ว่าใกล้เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ก็ขออนุญาตเอ่ยถึง Miss Grand อีกรอบแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นเพราะเวที Miss Grand ที่โชนแสงมาให้หนูมากขนาดนี้จนทำให้หนูได้มีผลงานเป็นเรื่องแรกของตัวเองนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแฟนๆนะคะนางงามที่รับชมอยู่หน้าเวทีนี้ แล้วก็ฝากถึงทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ค่ะ เรื่องข้างบ้านนะคะ ที่จะเข้าโรงวันที่ 4 ธันวาคมนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องข้างบ้านของกฎชเบลนะครับ And next is your turn, Emma. Hello, Mabuhay. So this evening, Maganda, right?
Mabuhay. Yes, maganda means สวยมาก
สวยมาก And you also Maganda.
So pogi.
Thank you so much. <laughs> All right, Emma. Okay, just one question. So I think all the ladies want to know your tip. So if you have to share any tip for the person who want to be a queen like you.
To all the candidates, may it be here in Miss Grand, Phichit and Loei, or other Miss Grand pageant, my advice is Tom Kong, Tom Ko, Tom, Tom? Tokon Keng Ma.
อ่าทุกคนเก่งมาก
Tokon Keng Ma.
ว้าว
And I have more. My pieces of advice are Misati,
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
Sanuk, and Tam Hai Tem Ti Naka.
อ่า Okay, one more time, one more time. The first one is มีสติ
Misati,
and then
Sanuk,
สนุก
Tam Hai Tem Ti.
and อ่าทำให้เต็มที่
Tam Hai Tem Ti Naka. Focus, enjoy, and always do your best because pageant is just a chapter of your life. I hope that you have sisterhood behind this pageant, and when the pageant ends, when the lights fade and applause stops, I hope that you are all proud of yourself, of how far you've come. And whatever destiny you have tonight, remember that you have a beautiful life ahead of you. So keep going and keep fighting. Susunaka.
Wow, thank you.
And
Thank you so much for your advice. Okay.
thank you, and to all the people watching, thank you so much for your support.
Uh-huh.
Please do support all the Miss Grand activities. And I just want to do a big shout out to the BM family here.
Wow, hello. สวัสดีครับ
Chanrak Tukun!
And they are the Thai fan, right? สวัสดีครับ
Yes! Thank you, Champion.
And what's the name? BM.
BM, yeah.
BM family.
Yes, a new family.
And where is C? C is here.
Yes, but now,
<laughs> Maybe next time later.
You know what? Thailand is like my second home already.
Yes, for sure. Welcome to my home.
Ah, thank you, champion.
<laughs> All right, everybody.
Thank you to all the Thai people.
This is our queen, Emma Mary Tingle, Miss Grand International 2025 และขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชเบลและน้องสแน็คด้วยนะครั
ขอบคุณพี่แชมป์ค่ะ
สำหรับครอบครัวแกนของเรา Thank you so much. Salamat po.
Salamat po.
Salamat po, maganda. Thank you. ขอบคุณด้วยนะครับ และนี่นะครับคือความน่ารักของครอบครัวแกนของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับน้องกชเบล น้องสแนงและเอมม่าด้วยนะครับ